สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะมื้อนี้ มาทักทายมาคุยกัน อยากสิเว้าเรื่องการขอวีซ่าของเจ้าของเองให้เว้าเป็น กำลังใจแก่ทุกคนนะคะในการที่เฮาสิมาขอวีซ่าคันผู้ใดว่ามันยากมันหยังก็ฟังเป็นตัวอย่างนะคะ ตอนไปยื่นเรื่องตอนไปขอฟอร์มอิหยังนี่ไปกับแฟนเองไปกับแฟนสองคนไปยื่นเรื่องยื่นหยัง บ้านพอยื่นเรียบร้อยแล้วแฟนก็กลับมาทำงานกลับมาอังกฤษเจ้าของก็กลับไปอยู่บ้านไปอยู่ร้อยเอ็ด หลังจากนั้นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งได้รับโทรศัพท์จากสถานทูตว่าเขานัดสัมภาษณ์มื้อใดจั่งซี้นะ โอ้ตื่นเต้นหลายค่ะตื่นเต้นมากว่าซั่นเถาะ ก็เลย มากรุงเทพแต่ว่าพ่อพามานั่งรถทัวร์ยามกลางคืนจั่งซี้ก็มาแจ้งอยู่หมอชิตแล้วก็ ต่อแท็กซี่จากหมอชิตมาสถานทูตอยู่อังกฤษอยู่กรุงอยู่หม้องใดล่ะจำบ่ได้แล้วเพลินจิตบ่หรืออยู่ไส ก็มาเข้าคิวท่าแต่ ดึกๆแต่เช้าๆมาฮอดหว่างตี 4มั้งตี 4ตี 5น่ะ ไปฮอดแล้วก็มีคนยืนเข้าคิวท่าอยู่แล้วอยู่ประตูสถานทูตเนาะ ก็จนรอจนเขาเปิดล่ะจนสถานทูตเปิดจนแจ้งพู้นล่ะว่าซั่นซะจนแจ้ง เขาค่อยเปิดก็มีคนมาเข้าคิวหลายว่าซั่นเถาะเจ้าของก็ถือว่าโชคดีแหน่ก็มาแต่ดึกหลายว่าซั่นเถาะแต่ดึก ก็เข้าไปกับพ่อไปนั่งท่าผู้อื่นเขาก็มาเป็นคู่เป็นคู่ เจ้าของไปกับพ่อสองคน บ้านนอกเข้ากรุง คนไทยอยู่หั้นเพิ่นก็ถามว่าพากัน มาขอวีซ่าไปเฮ็ดงานบ่หรือไปเรียนหนังสือว่าซั่นโอ๊ยก็เลยว่าบ่จ้าก็ขอวีซ่าไป หาแฟนนี่ล่ะว่าซั่นเถาะ ก็มันสิเป็นล็อกเป็นล็อกเข้าไปเนาะเป็นห้องเป็นห้องจั่งซี้ปิดประตูอันที่ว่าเป็นหม้องสัมภาษณ์ไปก็สัมภาษณ์แต่เช้าอยู่ เพิ่นก็มีแม่หญิงสองคนแม่หญิงไทยสองคนเข้าไปก่อนเพิ่นก็มากับแฟนเพิ่นนี่ล่ะ เข้าไปก่อนออกมาก็พากันส่ายหน้า ส่ายหน้าเบิดเจ้าของก็โอ๊ยใจบ่ดีแล้ว ออกมาสองคนเขาก็บอกว่าเขาบ่ได้วีซ่า ก็ถึงคิวเจ้าของเนาะก็เลยเข้าไป เขาก็เอิ้นชื่อก็เข้าไป ในหั้นก็สิมีผู้หญิงไทยผู้หนึ่งมีอายุจักหน่อยเพิ่นใส่แว่นตาผมสิหยักโศกแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝรั่งผู้ชายเป็นพิมพ์ดีดเป็นผู้ถาม เจ้าหน้าที่ผู้หญิงเพิ่นก็ ถามว่าสิเว้าไทยหรือเว้า ภาษาอังกฤษว่าซั้น เจ้าของก็มั่นใจหลายภาษาอังกฤษเจ้าของ ก็ตอบว่าเว้าภาษาอังกฤษค่ะ เพิ่นก็เลยว่าเอ้าเว้าภาษาไทยซะอุ๊ยบ่ค่ะบ่สิเว้าภาษาอังกฤษว่าซั้นเพิ่นมั่นใจหลายเจ้าของ โอเคเว้าภาษาอังกฤษก็ได้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะบัดนี้พอเจ้าหน้าที่ผู้ชายก็บ่ได้เหลียวเบิ่งหน้าเราเดะก็ก้มหน้าก้มตาอยู่หั้นล่ะ ก็เลยเว้าขึ้นเป็นผู้บ่าวจักหน่อยนำนี่ล่ะ ก็เลยเว้าขึ้นว่าถามเราคำแรกเนาะภาษาอังกฤษนี่ล่ะ เจ้าของอ้าปากก็วออยู่ <laughs> ฟังบ่ออก <laughs> ฟังสำเนียงเขาบ่ออก ก็เลยว่าเปลี่ยนใจค่ะเปลี่ยนใจขอเว้าเป็นภาษาไทยได้บ่ว่าซั่นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเพิ่นเลยหัวเราะเพิ่นเลยก็เลยขำเนาะก็เลยไคอยู่บรรยากาศก็ยังอันนี้อยู่ ก็ถามสอเบิดล่ะค่ะที่ว่าเป็น จิกลิกจอกลองล่ะวันแฟนเฮาเกิดมื้อใด ทำงานอีหยังทำมาโดนแล้วเขาอยู่ไส เขามีพี่มีน้องจักคนถามไปเบิดละถามสอหลอกสอแหลงสิว่าซั่นซะ ถามว่าอยากรู้ถามคล้ายๆว่า เฮารู้จักกันอีหลีบ่หรือเฮามาอยากได้วีซ่ามาซื่อๆหรือจั่งใดจั่งซี้นะแต่ว่าลางคำลางอย่างมันก็เป็นแบบ อึดอัดสำหรับผู้หญิงไทยเฮาเนาะแม่นบ่ล่ะที่สิมาต้องนั่งตอบคำถามแต่กี้มันบ่เคยมีมันบ่เคยพ้อมันบ่เคยมีไผมาถามจั่งซี้มันก็บางเทื่อมันก็เป็นอึดอัดเนาะในการตอบคำถามจั่งซี้ถามไปเบิด บ้านเขาอยู่ไสเขามีบ้านบ่เขาเฮ็ดงานโดนปานใดแล้วก็ตอบส่ำที่เฮารู้เนาะเฮาก็บอกว่าโอ้เลาบอกว่าเลาจอย เนวี่เป็นตั้งแต่ อายุ18 19พู้นล่ะก็สิหลายปีแล้วล่ะจนเฒ่าซุมื้อนี้ก็สิบ่สิ30กว่าปีแล้วบ่จั่งซี้นะ เขาเคยแต่งงานบ่ถามไปเบิดเราก็ว่าบ่เขาก็ว่าเขาบ่เคยเด้อล่ะจั่งซี้เราก็ตอบไปเนาะตอบภาษาไทยมันแฮ่งตอบง่าย ตอบเห็นเขาตำแหน่งอิหยังถามไปเบิดไปพ้อกันอยู่ไสผู้ใดชวนเที่ยวก่อนผู้ใดพาเที่ยวไปจั่งซั้นจั่งซี้ ก็ตอบ ไปหลายล่ะค่ะตอบไปนั่งตอบนั่งนี่ไป บาดนี้มีคำถามหนึ่งที่เพิ่นถามยังจื่อบ่ลืมเลย จำบ่ลืมเลย เฮาก็บอกว่าเฮาพากันไปเที่ยวเฮาก็ไปเที่ยวมุกดาหารไปเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้มาเที่ยวพัทยาเฮาเลยว่าจั่งซี้ บาดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าเที่ยวกรุงเทพเที่ยว ไปเที่ยวเกาะเที่ยวเฮาก็เว้าไปเขาก็เพิ่นเพราะว่าเพิ่นถามว่าไปเที่ยวไสแหน่ เฮาก็ตอบไปบัดเฮาเลยว่าเที่ยวพัทยา บาดนี้เลาก็เลยเว้าอันเจ้าหน้าที่ผู้ชายนั่น ผู้แปลเพิ่นก็แปลออกมาเนาะเพิ่นก็ว่าเจ้าหน้าที่ผู้ชายเพิ่นเลยว่า ฉันบ่เห็นหมอมีหม้องใดหม้องเที่ยวอยู่พัทยา มีแต่ผับมีแต่บาร์ มาเที่ยวอิหยังอยู่พัทยา โอ้ เว้าจั่งซี้ก็ดูถูกเฮาคักตั่วนี่ว่า ทางนี้ก็ตอบขึ้นทันทีเลยว่า มันขึ้นอยู่กับว่าคุณสิมาเที่ยวอิหยังอยู่พัทยาเลยว่าจั่งซี้เนาะ คันคุณ มาเที่ยวผับเที่ยวบาร์ คุณก็สิเห็นผับเห็นบาร์ คันคุณไปเที่ยวทะเลคุณไปเที่ยวเกาะคุณไปเที่ยวภูเขาคุณก็สิเห็นภูเขากับทะเล ดิฉันกับแฟนนี่ไปเที่ยวดิฉันกับแฟนไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวธรรมชาติพัทยาน่ะมีหม้องเที่ยวตั้งหลายหม้อง มีธรรมชาติให้ชื่นชมตั้งหลายหม้องมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เที่ยวตั้งหลายหม้อง มันบ่จำเป็นว่าต้องมาพัทยาล่ะต้องมาเที่ยวผับเที่ยวบาร์เท่านั้น ถ้าคุณมาหม้องหั้นคุณมาเจาะจงมาเที่ยวแต่ผับแต่บาร์คุณก็สิเห็นแต่หม้องหั้นล่ะอย่างอื่นที่พัทยาสิ่งดีๆคุณก็สิบ่เห็นว่าซั่นเถาะ ตอบปุ๊บ พอตอบออกไปแล้ว เจ้าหน้าที่ผู้หญิงเพิ่นอมยิ้มปั๊บเลย เจ้าของก็โอ้ย ในใจตอนนั้น ป๊าด มาหล่อด่าเขาแฮงแท้จั่งซี้นะแบบ เจ้าหน้าที่ผู้ชายเซาพิมพ์เลยเดะพอเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเลาแปลเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ผู้ชายเซาพิมพ์เงยหน้าขึ้นเหลียวเบิ่งหน้าเรา ตอนนั้นในใจทันทีเลย บ่ได้คักๆบ่ได้คักๆบ่ได้บ่ได้คักๆเพราะว่า ว่าให้เลาเพราะว่า เราเว้าเราตอบในทำนองว่า ก็คุณมาเที่ยวผับโอ้ก็คุณมาเที่ยวบาร์คุณก็เลยเห็นแต่บาร์คุณก็เลยเห็นสิ่งที่ทุกคนคิดว่าพัทยามีแต่จั่งซั้นเพราะว่าคุณบ่ได้ไปเที่ยวหม้องที่หม้อง อุทยานหินล้านปีหยังสวนนงนุชอิหยังเขามี หม้องเที่ยวเป็นกือเป็นกือผู้ใดสิไปเที่ยวแต่งุมเที่ยวแต่บาร์อยู่หั้นเลยว่าจั่งซี้เนาะ กับ เที่ยวเกาะก็มีเกาะล้านเกาะหยังชายหาดหม้องหั้นหม้องนี้ก็ตั้งหลายเนาะแม่นบ่ล่ะผู้ใดสิไปงุมเที่ยวแต่หั้น พอตอบไปแล้วแล้วก็เลาก็เหลียวเบิ่งหน้า เลาก็เลยถามว่า พร้อมสิเดินทางไปอังกฤษยามใดว่าซั้น ก็เลย โอ้แดดมันส่องนะคะแดดมันส่องหน้าพอดีเพราะว่า หม้องนี้มันเป็นหม้อง ห้องกระจกเนาะมันส่องมันอยากส่องหน้าจักหน่อยเด้อค่ะ เป็นสีเหลี่ยมๆนะคะ <laughs> ก็เลยตอบว่า ทันทีสิได้วีซาว่าซั้นเพิ่นว่าเดะเพราะว่าเพิ่นก็รู้แล้วก็คิดในใจว่าคือสิบ่ได้ดอกก็เลยว่าทันทีที่ได้วีซาก็สิไปมื้อนั้นล่ะเลยว่าจั่งซี้เนาะตอบ เลาก็เลยบอกว่า ก็ผมสิให้วีซาคุณแล้วว่าซั้น คุณสิเดินทางไปมื้อใดว่าซั้นโอ้โฮ ดีใจหลายตอนนั้น ก็เลยบอกว่าวันที่เท่าใดวันที่จำได้ว่าตอบว่าวันที่ โอ้จำบ่ได้ <laughs> วันที่เท่าใดแต่ว่า 27 มกราบอกเขาเจ้าว่าจั่งซั้นว่าได้วันที่27มกราว่าซั้นปี04นั่นล่ะแต่ว่าได้บินมาแท้ๆนั่นซื้อตั๋วซื้อหยังได้มาวันที่1กุมภามาฮอดนี่วันที่2ก็นี่ล่ะค่ะที่ได้วีซาก็ มันขึ้นอยู่กับเราในการตอบข้อตอบคำถามนำ ในตอบคำถามตอบฉะฉานบ่ตอบนี่บ่ ในการ คือจั่งเพิ่นถามเราว่าผู้ใดชวนเที่ยวก่อนก็เอ้าฉันเป็นผู้หญิงก็ต้องผู้ชายตั่วเนาะชวนเที่ยวก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ แต่ว่าฉันเป็นเจ้าบ้านฉันเป็นในฐานะเป็นผู้หญิงเป็นเจ้าบ้านเมืองไทยฉันสามารถพาเขาไปเบิ่งหม้องหั้นหม้องนี้เขาก็บอกว่าเขาอยากที่เอาในการจีบกันก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ก็ถามจั่งซั้นก็ตอบจั่งซั้นคือกันล่ะแบบในการตอบคำถามเรานำนี่ล่ะในการที่ว่าสิได้วีซาผ่านบ่ผ่าน ก็เลยได้วีซาได้แล้วก็ อู้ ได้แล้วก็ดีใจก็คือจั่งฝันจั่งซี้นะตอนนั้นก็ได้ก็โอ้มันเหลี่ยมตาก็ได้วีซ่ามาก็เลย ที่ตอนบินมานี่นี่ บ่ได้บิน บ่ได้มากับแฟนเดะแฟนบ่ได้ไปรับ บินมากับหมู่แฟน <laughs> เอาเริ่มต้นตั้งแต่ที่แรกๆเลยล่ะแต่ผู้อื่นลางคนเพิ่นก็บินมาผู้เดียวอยู่แต่ว่าเจ้าของบินมากับหมู่แฟนพอวีซ่าผ่านแล้วก็บอกแฟนว่าผ่านแฟนก็พอดีหมู่เลาไปเที่ยวเมืองไทยหมู่ฮักหมู่แพงเพิ่นนั่นล่ะ ก็เลยให้หมู่น่ะซื้อตั๋วเครื่องบินให้ ก็เลยบินมาพร้อมหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นสิกลับมาเลยบินมาพร้อมกันตอนนั้นสนามบินยังอยู่ดอนเมืองอยู่ทันได้เปลี่ยนเป็นสุวรรณภูมิ ก็เลยบินมาพร้อมหมู่เพิ่นนั่นล่ะ มาฮอดแล้ว ที่ว่า ตอนมาตอนที่ว่าผ่านวีซ่าหยังเรียบร้อยแล้วตอนช่วงระยะเวลา1เดือนที่ว่าตอนที่ก่อนสิท่าบินนี่ก็ไปเบิดวัดใดวัดใดก็ไปเฮ็ดบุญ <laughs> ก็ไปทำบุญเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก่อนสิมานี่นะคะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจแก่ทุกคนที่ขอวีซ่าว่ามันก็คือสิบ่ได้ยากเกินความ พยายามเราดอก แต่ที่สำคัญคือว่า เรารู้ข้อมูลแฟนเราส่ำใด ในการที่จะตอบคำถามเขาเพราะว่าลางเทื่อเขาก็ถามจิกลิกจกหลอกล่ะให้ถามเราว่าเฮ็ดงานอิหยังเฮ็ดงานพ้อกันอยู่ไสจั่งซี้นะลางเทื่อก็ บางอย่างบางคนเรามันก็มีในการพ้อกันยังบางเทื่อลางคนก็ตามนี่เนาะลางเทื่อก็ต้องเว้าสิดีๆแหน่คือเขาว่าลางเทื่อเขาดูถูกแม่หญิงไทยแต่ทีแรกแล้วคือจั่งเราไปนั่งทีแรกนั่งปุ๊บ เขาก็ดูถูกแล้วจั่งซี้นะลางคนก็ว่า ในเขาเอิ้นหยังก็ stereotype อิหยังซี้นะก็บ่คิดว่าลางเทื่อเราพ้อกันหม้องบ่แม่นที่ว่าทุกคนต้องไปพ้อกันอยู่หม้องหั้นอย่างเดียวจั่งซี้นะ อันที่เจ้าหน้าที่ถามนั่นก็บ่โอ๊ยร้อยทั้งร้อยมันก็ไปหาเที่ยวคือกันล่ะคิดว่าเดะนี่ เพราะว่าพอเราด่าพอเราว่าจั่งซั้นแล้วมันเงยหน้าเหลียวเบิ่งหน้าเราปึ๊บเลยมันอยากรู้ว่าเราเป็นไผจั่งซี้แหม <laughs> คิดพ้อนะยังจำบ่ลืมเลย เว้ามาได้จั่งใดว่าผมไม่เห็นว่าที่พัทยามีตรงที่เที่ยวตรงไหนมีแต่ผับมีแต่บาร์ว่าซั่นเอาเว้ามาได้จั่งใดซั้นดอกเธอไปเที่ยวไสมาซั้นเธอไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ซั้นติ เท่านั้นตั่วเธอบ่คือสิบ่ได้ไปเปิดหูเปิดตาหม้องอื่นพัทยาเซอร์กิตหม้องสนามอั่นแข่งรถก็อยู่พัทยานั่นตั่วซั้นดอกก็เลยแบบก็เว้าไปหลายเติบอยู่แบบเว้าภาษาไทยเนาะตอนนั้นก็แหมเว้าภาษาไทยเว้าจั่งใดก็ได้ตั่วมีคนแปลให้แม่นบ่ล่ะแฮ่งดีหลายคนแปลก็ทั้งแปลทั้งยิ้ม ก็สิเข้าข้างเราเติบอยู่คนแปลก็ได้ ก็ขอให้เป็นกำลังใจนะคะบ่ต้องไปคิดยากดอกเรื่องวีซ่าเรื่องหยังมัน ขอแต่เอกสารเราครบแล้วก็ในการตอบคำถามเรารู้แฟนเราส่ำใดในการคุยกันจั่งซี้นะก็คิดว่ามันคือสิบ่ยากดอกมันสิผ่านเบิดล่ะ ในการแต่งตัวไปพร้อมล่ะ เพราะว่าเจ้าของแต่งตัวว่านสิไปเป็น ว่านทำงานออฟฟิศพู้นล่ะ <laughs> ก็เพราะว่าสองคนที่เข้าไปก่อนบ่ได้ว่าให้กันนะคะบ่ได้ว่าผู้หญิงไทย แต่ว่าเพิ่นไปด้วยแบบเพิ่นใส่กางเกงขาสั้นแบบจำขาเลยล่ะเสื้อก็คือจั่งแขวนในตัวมาคือจั่งมาแต่มากันไปออกดื่มกลับมาแล้ว แล้วก็ กะว่าบ่ได้มาท่านั่งท่าโดนแม่พากันมาเลยจั่งซี้แหม มันก็เลยแต่งตัวบ่สุภาพบ่ให้เกียรติสถานที่นำ อย่างหนึ่งในการที่เราสิอยากอันนี้ก็คือการแต่งตัวภายนอกนำให้ดูสิ smart จักหน่อย อย่างขี้ร้ายก็ใส่เสื้อที่มีคอมีปกมีนั่นมีนี่มีอย่างขี้ร้ายก็จั่งซี้แหน่หรือสิเป็นในตัวก็ให้เป็นตัวที่ดู smart จักหน่อยจั่งซี้นะ ให้ดูหรูๆก็บ่ได้ว่าหรูหราดอกแต่ว่าให้ดูสิดูดีจั่งซี้นะในการแต่งตัวนำแล้วก็การตอบคำถามการหยังก็คล้ายๆว่าเราตอบด้วยความมั่นใจ ก็เราบ่มีอิหยังสินี่เนาะ ก็ตอบตามที่เรารู้ก็ส่ำนั้นหรือในทำนองที่เขาถามมาดูถูกเรามันก็บ่แม่นสิมาดูถูกกันหยังจั่งซี้นะก็ตอบไปจั่งซั้นล่ะก็เริ่มต้นตั้งแต่หม้องหั้นมาพู้นล่ะก็เลยแบบ ก็ได้กับก็ญ้อนพ่อล่ะพามาก็เลยก็พากันไปย่างห้างซะก่อนบ่มีหม้องสิท่าวีซาเขาให้ไปเอาตอนบ่าย 3ว่าซั้นพากันย่างจากสถานทูตไป ตึกใดบุอันหม้องที่เขาเป็นห้างเซ็นทรัลเซ็นจำบ่ได้เลยย่างกลับมาใหม่ กว่าสิได้กลับไปบ้านจั่งซี้นะโอ้มื้อนั้นก็เป็นความทรงจำดีๆนะคะในการ เฮ็ดอิหยังด้วยตัวเองบางอย่างก็เป็นความทรงจำดีๆภูมิใจพร้อม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอย่าท้ออย่าถอย เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันใหม่นะคะมาคุยทักทายกันใหม่สวัสดีค่ะ